สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบกล่องเสียง ซี เจ บี สองร้อย วัตต์นะครับ สินค้าขายดีครับ ฟังเสียงกันเลยครับ ฟังเสียงไมค์กันเลยครับ ไมค์ดีนะ ดังดีนะครับ
ทดสอบทดสอบ
นี่ไม่ดังมากนะครับ อยู่ในห้อง
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฟังเสียงครับ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยครับ อยู่ในห้องมืดแล้ว
นห้าศูนย์สี่เปลี่ยน ทราบมีรอยแผลที่ขาที่ขาถลอกและร่างกายรายที่ห้ารพเวชการุณรัตน์
ห้าหนึ่งห้า นายห้าหนึ่งห้าครับ
รถนห้าหนึ่งห้าเปลี่ยน
อุบัติเหตุหญิงหนึ่งราย ไม่ทราบชนิดรถนะครับรถ หญิงหนึ่งรายนะถลอกตามร่างกายสนที่ห้ารพนพรัตน์
ดังมากนะครับสองร้อยวัตต์นะครับ ขอบคุณครับ
จักรยานยนต์เฉี่ยวชนคนเดินเท้าต่อ